สำหรับใครที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามนะคะ โดยเฉพาะผิวพรรณบนใบหน้านะ แน่นอนค่ะ ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเนอะเพราะว่าครั้งแรกที่เราพบเจอกันเนี่ยเราก็มองหน้ากันเป็นหลักเลยก่อนที่จะไปมองอย่างอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมีผิวที่สวยเนียนเรียบกระจ่างใสแล้วเราก็ก็จะเป็นความมั่นใจแล้วก็เป็นความรู้สึกดีแก่ผู้ที่พบเห็น วันนี้เรามีหนึ่งตัวอย่างของคนที่มีผิวเนียนสวยสดใสค่ะ ที่เธอจะมาบอกเคล็ดลับเราว่าเธอทำยังไงถึงดูแลผิวหน้าได้กระจ่างใสแบบนี้ค่ะ กับน้องแพทณปภาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บอื ม
คุณหน้าคุณตากันดีอยู่แล้ว
ใช่ ปกติก็จะมาขัดขา
อืม
มันไม่นั่งตัวนี้ก็นั่งตัวนี้แล้วแต่
เอ
อืม
แต่วันนี้ขอนั่งกลางนะคะ
อใช่ นั่นน่ะสิ
อืม
วันนี้มาแปลก
ใช่ วันนี้มาแปลกค่ะ
เพราะว่าวันนี้มาคุยถึงเคล็ดลับความงามอืม
ถูกต้ อง หลาย ๆคนชอบถามเวลาแพทลงรูปใน ไอ จี นู่นนี่นั่นชอบถามว่าพี่แพทใช้อะไรทำอะไร วันนี้ก็เลยมาบอกเคล็ดลับนะคะว่า
อืม
ตัวที่แพทใช้ก็คือตัวที่ข้างหน้านี่เลยก็คือ ด็อกเตอร์ Jill's นะคะ จี ไฟว์ Essence นั่นเองค่ะ
อืม
เออ
ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นตัวที่แพทใช้มาได้สักพักหนึ่งละ
อืม
อืม
ใช้ใช้มาได้สักพักหนึ่งแล้วก็มีผลตอบรับกับตัวเองที่ดีนะคะงั้น
อืม
ขออนุญาตบอกโปรโมชั่นก่อนเลยดีกว่านะคะสำหรับวันนี้เนี่ยถ้าใครโทรเข้ามาทันนะคะใน หนึ่งร้อย สายหรือว่า ห้าสิบ สายเนี่ยนะคะ จะเฉลี่ยแล้วขวดหนึ่งเนี่ยประมาณพันกว่าบาทเท่านั้นเองนะ
อืม
อ่า
คะที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ สอง เก้า เก้า สี่ สี่ ค่ะ
ค่ะนะ
อืมนะ
อืม
งั้นต้องถามก่อนว่าคือดูแล้วเนี่ยแพทไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับผิวหน้า
ใช่ค่ะ
ทำไมทำไมถึงต้องมีตัวมาช่วยเสริมช่วยอะไรอย่างนี้เพื่อ
จริงๆที่บอกว่าไม่มีอ่ะคือมีแต่ว่าด้วยที่ระยะเวลาที่แพทใช้มามันทำให้ปัญหาพวกนั้นมันหมดไปไงคะ
อ่า
อืม
ใช่แล้วก็
ปัญหาอะไรคะที่ที่เราเคยมี
แพทเป็นเป็นสิวเป็นผิวแพ้ง่าย
อืม
คือแพ้ทุกอย่างเลยแพ้แดดแพ้ฝุ่นชื้นไปก็ไม่ได้แต่งหน้านานไปก็ไม่ได้รองพื้นบีบีกันแดดบางตัวที่เป็นเนื้อครีมก็ใช้ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ เออ เอ
อืม
ใช่แล้วทุกวันนี้หลายๆคนก็ชอบพอเห็นหน้าแพทก็ชอบถามว่า
อ
เอ้ยใช้รองพื้นยี่ห้ออะไรหรือใช้บีบีอะไรแพทบอกว่าทุกวันนี้ที่แต่งหน้าใช้แค่แป้งฝุ่น
เออเออ
อืม
แป้งฝุ่นที่เป็น
เออ
translucent ก็คือโปร่งแสงด้วยซ้ำไม่มีรองพื้น
ค่ะบาง
ใช่แล้วเขาก็เลยถามมาต่อว่าถ้าสมมติไม่ได้ใช้รองพื้นจริงๆและมีตัวช่วยอะไรแพทก็บอกว่าก่อนหน้านี้คือแพทแพ้แพทก็เป็นคนหนึ่งที่แพ้ง่ายแล้วก็
ๆอืม
ชอบลองอะค่ะใน
อืม
Instagram หรือว่าใน Facebook มีให้ลองอะไร
หรือบางทีเป็นพิธีกรเนอะ
อืม
เขาให้
แล้วคนนั้นคนนี้ก็มาขายนู่นนีู่เอาเราก็อยากลอง
ถ ก ลองบางตัวก็
ไม่แต่หน้าเธอใสขึ้นเยอะนะไม่เจอตั้งนาน
ใช่บางตัวก็ถูกกับเรา
เออไม่เจอนานอะไรก็ทำเจอกันอยู่บ่อยๆไม่ใช่เหรอ
ไม่ ไม่เลยเขาหายไป
ไม่ไม่เจอไม่เจอนาน
อ๋อ
เขา
ทำงาน
เหรอ
เขาหายไปไม่รู้
แต่หน้า
ก็เสียง
ไปหายไป
หน้านาง
สวรรค์ไง
ไหน
ใสขึ้นเยอะ
พี่ก็ไปอยู่เป็น commentator นี่
ใช่
นะ
อืม
แล้วก็พอแพทใช้ใช่ไหมคะคืออย่างที่บอกคือปัญหามันเยอะทีนี้พอมีอาการแพ้เนี่ยสิ่งแรกคือหาคุณหมอ
ค่ะ เออไปหาหมอค่ะ
สมมุติแพทไปแพ้อะไรมาวันนี้แต่งหน้านานไปหรือว่าใช้อะไรมาผิด
อืม
แล้วเริ่มมีสิวอักเสบสิวผดขึ้นก็ไปหาคุณหมอตามปกติ
อืม
อืม
ค่ะ
ด้วยความที่ไปหาบ่อยๆจนเรารู้สึกว่าคุณหมอหนูไม่มีเวลามาหาแบบนี้แล้วนะคะ
อืม
คือด้วยความที่หนูก็มีงานจะหาเวลามาหาคุณหมอก็ยาก
อืม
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 คุณหมอแนะนำอะไรที่หนูสามารถใช้ได้ทุกวันได้ไหมโดยที่หนู <coughs> หนูไม่ต้องมาหาคุณหมอแบบเนี้ย
อืม
อืม
คุณหมอก็บอกว่าเอางี้ละกันเอาตัว ด็อกเตอร์ Jill จี ไฟว์ Essence ไปใช้แพทก็บอกว่าไอ้เรื่องลองอะไรเงี้ยแพทค่อนข้างเข็
อืม
คือ
กลัวกลัวแล้วเพราะแพ้ง่ายใช่ไหม
คือเริ่มกลัวแต่ ใช่คือถ้าสมมติเราใช้อะไรแล้วมันไม่ไม่แพ้เนี่ยแพทก็จะใช้ยาว คุณหมอบอกว่าตัวเนี้ยคุณหมอเนี่ยการันตี
ค่ะ
ซึ่งเป็นคุณหมอที่ดูแลผิวหน้าเราอยู่แล้วการันตีอย่างที่สองเนี่ย
อ๋อ อืม
เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของความพึงพอใจมาจากคุณหมอด้วยกันเอง
ค่ะ
อืม
อืม
คือเหมือนแพทเป็นดารา เวลาแพทมีผลิตภัณฑ์อะไรแพทก็จะแจกให้เพื่อนดาราใช้
อืม
อืม
ส่วนตัวเนี้ยก็เหมือนกันก็คือว่าตัวคุณหมอเขาผลิตขึ้นมาใช่ไหมคะเขาก็ทำ test ด้วยกันให้เพื่อนคุณหมอด้วยกันใช้อย่างเงี้ยพอเพื่อนคุณหมอเขาใช้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่แพ้ผิวเขาดีขึ้น
อืม
ก็เลยกลายเป็นการันตีได้ว่าเฮ้ยของเขาดีจริงๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะคุณหมอเขาแนะนำถ้าจำได้ว่าประมาณวันที่สองมั้งคะแพทถึงจะกล้าลองใช้
อืม
ด้วยความที่ก็ยังลังเลว่าแบบ
อืม
ถ้าเกิดมันแพ้ขึ้นมาเราจะทำงานไม่ได้นู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายอ่ะลองดูหนึ่งคืน
อืม อ่าอ่าอ่า
ถ้าแพ้ก็คงแพ้ไม่มาก
ค่ะ
ปรากฏว่าพอใช้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เนี่ยตื่นขึ้นมาด้วยความที่แพทอาบน้ำร้อน นอนห้องแอร์
ผิวแห้งมากใช่ไหม
แล้วก็ ใช่ค่ะผิวแห้งมากพอใช้ปุ๊บเนี่ยผิวก็ดีขึ้นนิ่มขึ้นชุ่มชื้นขึ้นนะคะ
ค่ะ นานไหมนานแบบนี่คือมันดีขึ้นชั่วข้ามคืนเลยหรือเปล่าหรือว่าใช้ระยะ
ใช่ค่ะ แพทขอเวลาแค่สามวัน
อ๋อ
สามวันนี่คือเห็นผลแบบทุกอย่างคือชัดเจน แต่อย่างวันแรกเนี่ยก็คือที่แพทใช้ครั้งแรกเลยแพทจะรู้สึกว่าผิวเราดีขึ้นแล้วช่างแต่งหน้าเขาทัก
อืม
คนที่เคยแต่งหน้าเราประจำ
อ๋อ ค่ะ
แล้วชอบแบบทักเราว่าโอ๊ยวันนี้เอาอีกแล้วแพท
เออเออเพราะเวลาผิวที่มันโทรมๆเนี่ยเวลารองพงรองพื้นมันจะไม่ติดเนอะเออมันจะลอยๆหน่อย
อ่าเป็นขุยอีกแล้วเป็นผดอีกแล้ว ไม่เข้าไม่ติดแล้วก็แต่งหน้าก็มีขุยมีนู่นมีนี่พี่เขาทักก่อนและทำให้แพทมั่นใจ
ใช่
พอใช้มาต่อเนื่องนะคะ ผิวเราก็เริ่มกระจ่างใสขึ้นจนคนอื่นเนี่ยทัก เริ่มจากคนอื่นทักแล้วแพทก็เริ่มแบบ
อืม
ไม่ค่อยแต่งหน้าแล้วออกไปไหนก็เริ่มหน้าสด เริ่มมีแค่คิ้วอย่างเดียวแค่นั้นเองแล้วก็หน้า
อืมอืมเป็นหน้าเปลือยๆได้
ถูกก็หน้าสดออกไปไหนได้มั่นใจมากขึ้นด้วยผลิตภัณฑ์ด้วยผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มีถึง ห้า ชนิด
อืม
มีเขาเรียกว่าเป็นสเต็มเซลล์จริงๆเขาเรียกว่า
อืม
growth factor
growth factor
เวลาเรารู้จักเรารู้จักแต่ stem cell stem cell เนี่ยแต่จริงๆแล้วเรามี
อืม
growth factor ถึง ห้า ตัวนะคะ
อืม
ค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปรู้จักถึง ห้า ตัวแพทขอแนะนำโปรโมชั่นก่อนดีกว่าสำหรับวันนี้นะคะ
อ่าได้ ค่ะ
หนึ่ง ขวดของ ด็อกเตอร์ jill จี ไฟว์ Essence เนี่ยจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าคุณโทรมาทันเพียง
อืม
หนึ่งร้อย สายเท่านั้นนะคะ จะเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็มีโปรโมชั่นที่
อ่า
สอง ด้วย
ค่ะ
อ่าฮะ
สำหรับคนที่อยากจะซื้อมากกว่า หนึ่ง ขวดขึ้นไปก็คือซื้อสอง
ค่ะ
ขวดนะคะ
เออ
จากปกติแล้วเนี่ยมูลค่า ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ถ้าซื้อทันนะคะ ภายใน ห้าสิบ สายเท่านั้นนะคะ จะเหลือแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และที่พิเศษไปกว่านั้นแพทจะขอแถมตัวนี้ด้วย ตัวแปรงทำความสะอาดผิวหน้าจากประเทศเกาหลีนะคะ แค่ตัวนี้
อืม
ตะกี้
ตัวเดียว
ตะกี้เราเล่นแล้วเราเรา
นิ่มมากนิ่มมาก
ตะกี้เราเล่นแล้วเราอยากได้มากเลยอ่ะเพราะตรงนี้มันแบบนุ่มนุ่มนะคะ
ใช่ นุ่มมากพี่พศ
อ่าใครอยากได้แปลงใครอยากได้
เออ
ใช่
สิ่งดีๆไปใช้ก็โทรมาเลยเนี่ยเบอร์นี้
ตัวนี้หนึ่งพันห้าร้อย บาท วันนี้แพทให้ไปฟรีๆเลยสำหรับโปรโมชั่นที่สองนะคะ
อืม อ๋อถ้าซื้ออันนี้ถ้าซื้อสองขวดจะได้ตัวนี้ฟรี
ได
อืม้
อ่าแต่จำกัดแค่ห้าสิบสายเท่านั้น
ซึ่ง ห้าสิบสายเท่านั้น คุณหมอแพทก็ถามว่าทำไมต้องแจกแปรงคุณหมอบอกว่าก่อนที่คุณจะบำรุงผิวให้มันดี
ค่ะ
คุณต้องทำความสะอาดผิวหน้าให้ได้ดีก่อน
เอ่อให้เกลี้ยง
อืม
ให้เกลี้ยงก่อน
ก่อน
แล้วไม่ว่าคุณจะใช้อะไรเซรั่มอะไร
ค่ะ
มันก็จะลงลึกแล้วก็เห็นผลเร็วคุณหมอก็เลยยอมแถมแปรงตัวนี้ให้นะคะ
อืม ค่ะ
มาพูดถึงเรื่องอ่า
โทรไปที่เบอร์นี้ขึ้นอยู่หน้าจอ
ใช่
ศูนย์
ป่ะ
ค่ะ
สองเนี่ยเหรอคะ
หนึ่งสี่สองเก้าเก้าสี่สี่ค่ะโทรปรึกษาก่อนก็ได้
อ่า ค่ะ
ว่าหนูเนี่ยเคยมีปัญหานู่นนี่นี่เนี่ยหนูใช้ได้ไหม
อืมอืม
แล้วนะคะเรามีคนคอยตอบคำถามทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
พูดถึง growth factor กันต่อดีกว่าสำหรับ growth factor นะคะ
อืม
จริง ๆ แล้วเนี่ยตามท้องตลาดถ้าเราจะเห็นกันเนี่ยเราจะมี stem cell หรือว่าเขาเรียกว่าจุดเด่นของเขาแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัว แต่ของ Doctor Jill เนี่ยมีถึง ห้า ตัวด้วยกันนะคะ
อืมมีอะไรบ้าง
คนส่วนใหญ่จะรู้จักแต่ stem cell stem cell แต่ส่วนที่เราใช้จริงๆ
ใช่ใช่
เขาเรียกว่า growth factor ที่เราดึงมาจาก stem cell เหล่านั้นนะคะ ตัวแรกนะคะก็คือ
อ่า
Apple อี จี เอฟ นะคะก็คือทำให้ผิวหน้ากระจ่างใส
อืม
นะคะ ตัวที่สอง ก็คือ Argan อี จี เอฟ Argan เนี่ยภาษาไทยก็คือมะกอก
อืม
ไอตัว growth factor ของตัวมะกอกเนี่ยนะคะจะลดเลือนพวกเรื่องริ้วรอยต่างๆ ตัวที่ สาม ก็คือ Rose อี จี เอฟ กุหลาบนะคะก็จะช่วยเรื่องทำให้ผิวของคุณเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นนะคะตัวที่
ชุ่มชื้นอืม
สี่ เลยก็คือ Centella Centella ภาษาไทยก็คือใบบัวบก
บัวบก
อืม
เราจะรู้แต่เรื่องฟกช้ำดำเขียวแต่จริง
ค่ะ เซนเทล่าอืม
ๆ แล้วเนี่ยมันช่วยเรื่องผิวเรียบเนียนได้ด้วย ตัวสุดท้ายก็เลย
ค่ะ
grape นะคะก็คือองุ่น
อืม
อาหารเสริมทั่วไปเรารู้กันอยู่แล้ว ถ้าไม่มี
อันนี้ antioxidant เนอะ
ใช่ค่ะ ไม่มีองุ่นก็ไม่ได้จะช่วยทำให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้น แล้วก็
อืม
ปกป้องผิวเราด้วยค่ะ
อืมนะ growth factor ห้าอย่าง
อืม นี่ คือห้าตัว ถูกต้อง
ที่ผสมอยู่ใน จี ไฟว์
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
อย่างแรกที่แพทได้นะคะ <coughs> พอแพทใช้เนี่ยวันแรกคือผิวนุ่มชุ่มชื้น พอใช้ต่อมาเนี่ยแพทเชื่อเลยว่าต้องมีคนหลาย ๆ คนทัก ซึ่งตัวแพทเนี่ยทักจากหลาย ๆ คนมาก ๆ ว่าหน้าใสขึ้น
อืม
หน้าใสขึ้นจากอะไรนะคะ ก็จากตัว Doctor Jill โดยตรงนี่แหละค่ะแพทขอเวลา
ค่ะ
สาม วัน ตอนที่แพทไปถามคุณหมอคุณหมอบอกว่า เอางี้ไอ้ครีมที่แพทเคยใช้ให้หยุดไปก่อนนะ
เออ
อืม
ขอ สาม วันให้ใช้ Doctor Jill อย่างเดียวก่อน
อันนี้เป็นครีมของคุณหมอด้วยอืมคุณหมอผลิตขึ้นมาเอง
ใช่คุณหมอแนะนำไงคะ คุณหมอบอกว่าถ้าไม่งั้นคุณก็จะไม่รู้ว่าคุณอะแพ้อะไร
ใช่
อืม
ขอสามวัน
ก็ต้องทีละตัวก่อนค่ะ
ให้ใช้ตัวนี้ตัวเดียวในเวลา สาม วัน แล้วดูไปเลยว่าแพ้หรือไม่แพ้ ถ้าสมมุติ
อืม
อืม
ว่าใช้แล้วดีจะได้รู้ว่าดีจากตัวไหน
อืม
ทาง่ายๆนะคะ ตัวนี้ของเราเป็นเซรั่มเป็น essence นะคะ ใช้ทาเป็นตัวแรก
อืม
สามวันให้ทาเช้าทาเย็นนะคะ หลังจากนั้นคุณสามารถใช้คู่กับครีมตัวอื่นก็ได้ ที่คุณซื้อเป็นเซ็ตเป็นหมื่นเป็นพันเนี่ย
อืม
แต่เราต้องเอาตัวนี้ทาให้มัน
เป็นตัวแรก
ให้โดนผิวหน้าเลยก็คือตัวแรก
อืม
ใช่ ส่วนใหญ่เซรั่มหรือ essence นะคะไม่ว่าจะเป็นครีมยี่ห้ออื่นหรือครีมยี่ห้อไหนต้องทาเป็นตัวแรกเสมอ
ต้องทาก่อนใช่
หลังจากนั้นคุณก็ใช้ครีมกับตัวอื่น
แล้วก็ตามด้วยครีมค่ะ
ว่าจะเป็นครีมกันแดดครีม whitening หรืออะไรก็แล้วแต่ counter brand ที่คุณใช้
อืม
อืม
และตัวเนี้ยที่มันดีนะคะสำหรับคนที่โบท็อกฟิลเลอร์หรือว่าเลเซอร์มาเอาอย่างแรกคนที่เลเซอร์มาเนี่ยบางคนเนี่ยจะมีพวกรอยแดง
อืม อืม รอยช้ำ
รอยช้ำจากการเลเซอร์
อืม
ตัวนี้จะทำให้ผิวของเราสมานแล้วก็หายเร็วขึ้น
อืม
ค่ะ
คนที่ชอบโบท็อกนะคะทำให้หน้าเล็กเรียวเนี่ยถ้าเราใช้ตัวนี้ควบคู่ไปด้วยจะทำให้ระยะเวลาของโบท็อกของคุณเนี่ยมันยืดออกไปอีก
อยู่นานขึ้น
อืม
อยู่ได้นานขึ้นรวมถึงการร้อยไหมหรืออะไรเนี่ยทำให้สภาพผิวของคุณเนี่ยดีขึ้นด้วย
ค่ะ อ่ะย้ำย้ำโปรโมชั่นอีกรอบหนึ่งนะ
โปรโมชั่นของเรานะคะสำหรับวันนี้หนึ่ง
เออค่ะ
ขวดราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ถ้าคุณโทรทันภายใน หนึ่งร้อย สายจะเหลือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ
อืม
แล้วโปรโมชั่นที่ สอง สอง ขวดนะคะ จากปกตินะคะ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ถ้าคุณโทรทัน ห้าสิบ สายจะเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมกับแปรงนะคะที่เห็นอยู่ในรูปนั้นเลยนะคะมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แถมฟรี
แพทให้ฟรีแต่
ค่ะ
อืม
ขออย่างเดียวโทรให้ทัน ห้าสิบ สายเท่านั้นที่ ศูนย์สองหนึ่งสี่สอง
หมายเลขค่ะ
เก้าเก้าสี่สี่ นะคะ
อ่านะ
อืมเอ๊ะเธอพูดเธอพูดฉันเธอพูดซะจนฉันสงสัยสนใจเลยนะให้ท่านผู้ชโทรไปสั่งแล้วแล้วฉันขอใช้ฟรีได้ไหม
ใช้ได้กับทุกปัญหาผิว ตอนนี้ ถูกต้อง เดี๋ยววันนี้ให้ไปเลยก็ได้
เดี๋ยวพอมาดูหน้าว่า
เออพี่
แน่ก็
หน้าท่านผู้ชมกับหน้า
นี่
ก็ถ้า
พี่ใคร
ขอ
จะลำบาก
จะใส
ขอเข้า
ท่านผู้
กว่ากัน
ทุกเจ้าเลย
ชม
ฮะ
ก็ถ้าก็ถ้าจะลำบากท่านผู้ชมขนาดนั้น
ขอเข้าทุกเจ้าเลย
เดี๋ยวให้เลย เดี๋ยวให้เลย
ให้
เออเงินเงินที่ได้เนี่ยอุดอุดหนุนเขา
นะ นี่นี่ test ก่อน
เออ
บ้างก็ดีนะ
นี่เนื้อครีมเนื้อครีมค่ะ
นะ เทสไปแล้ว
อ่ะ
test อีกก็ได้
คือมัน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมันใสอยู่ด้าน
เนื้อเนื้อจะได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
เดียวแล้วตอนเนี้ย
เอ
เทสกันหลัง
อ
อืม
รายการนะคะตอนนี้หมดเวลาแล้วต้อง
ค่ะ
อืม
ขอบคุณน้องแพทนะคะ
จ้า
ครับผมสวัสดี
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณนะ
ครับ
ะ
คะ ขอบคุณนะคะ
ไอจีเตือนใจครับ
อ่ะ จ้ะ หอมเนอะ
หอมมาก
ทุกๆวันที่ลืมตาขึ้นมานั่นคือโอกาสใหม่ๆที่จะทำอะไรให้ดีขึ้นกว่าเดิมเออถูกต้องนะชีวิตจะได้ไม่ย่ำอยู่กับ
อืม ถูก
ไม่จม
ที่นะค
ต้อง
ปลักชีวิตจะได้ไม่จมปลักนะ
ะ เอาล่ะหมดเวลาแล้วสำหรับบันเทิงร้อยแปดนะคะต้องขอบคุณ Proof ค่ะชีวิตคู่ได้ดั่งใจฟินสุดๆ
ครับกล่องซันบ็อกลาลิกาสตาร์นะครับกล่องเดียวในประเทศไทยนะครับรับชมสุดยอดสองลีกระดับโลกโทรหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง
ขอบคุณเครื่องสำอางระดับโลกไฮสกินสั่งสวยสั่งหล่อที่นี่ที่เดียวนะคะศูนย์ สอง เจ็ด สี่ สี่ หนึ่งพันค่ะ
ครับยาสีฟันซอครับ
แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะคะขอบคุณ
ครับ
เอส เอ็ม เอส ที่ส่งเข้ามาพูดคุยกับเราในรายการด้วย
อืม ขอบคุณอันนี้ด้วยอะไรนะด็อกเตอร์ เลย
Dr jill จี ไฟว์ Essence ค่ะ
อ่
อ่า
ขอบคุณแพทด้วย
านะ
ขอบคุณพี่เอิร์ธขอบคุณพี่
<laughs>
อืม
พศค่ะ
นะบอกเบอร์โทรหน่อยไหมเบอร์โทร
ขอบคุณ เครื่องประดับสวยๆนะคะจาก
ได้ค่ะ
Elohim Jewelry ด้วยนะคะแล้วก็
ครับผม
จ้า
อ่ะเบอร์โทรไหม
ขอบคุณ
อ่ะศูนย์สองค่ะ หนึ่งสี่สองเก้าเก้าสี่สี่ค่ะ
อ่าแล้วก็
อืมนะครับภาพยนตร์ไวเป้งด้วยเสื้อสวยๆจากไวเป้งใช้อยู่นะครับยังไม่ออกครับ
จ้ะ และที่สำคัญขอบคุณแฟนๆ follower ของเราทาง ไอจี
อืม
ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้
ครับวันนี้ไปไปก่อนไหมไม่งั้นจะขอบคุณจน
ไปได้แล้วล่ะนานเหลือเกินนะ
รายการอื่นเขาไล่อ่ะ
<laughs> วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ